เมนูตามใจฉันก็อย่างนี้เลยจ้ะน่าอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ ไม่มีอะไรตายตัว เพราะจอยไม่ได้เป็นเชฟจ้ะ จอยอยากกินอะไรจอยก็ใส่ลงไปเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จะทำอาหารให้ครอบครัวกินจ้ะให้ลูกๆกิน ให้ลูกๆลูกคนเดียวตอนนี้อยู่แค่คนเดียวน้องไม้ไม่อยู่ นะน้องไม้ย้ายออกแล้ว ออกไปเรียนต่อละ ก็จะทำให้พี่แอนดี้น้องแอนแล้วก็ตัวจอยนี่แหละจ้ะนะทำเมนูง่ายๆจ้ะนะ เมนูง่ายๆสะดวกแบบไหนก็ทำไปอย่างนั้นนะจ๊ะนะ เมนูแรกก็คือเนี่ยจ้ะเมนูแรกจอยก็จะทอดไอ้นี่จ้ะหมูทอดน้ำปลาเนาะหมู หมูสามชั้นหมักน้ำปลาแล้วเอาไปทอดนั่นแหละเอาง่ายๆนะเนี่ยจอยก็ได้หมักเอาไว้แล้วจ้ะเมนูที่สองจอยก็จะ ผัด ไก่นะผัดเผ็ดไก่ใส่ไอ้เนี่ยจ้ะใส่พริกยงพริกหยวกใส่ใบโหโหระพงโหระพาอะไรอันไหนที่มันมีก็ใส่ใส่ลงไปจ้ะมาจ้ะมาเริ่มทำกันเลยเพื่อนๆ หมูจอยก็ได้หมักน้ำปลาไว้แล้วนะเพื่อนๆนะน้ำปลารสดีแล้วก็ไอ้นี่จ้ะ กระเทียมผงไปไว้ละนะ สูตรใครสูตรมันจ้ะ จอยจะใส่ไอ้นี่ลงไปจ้ะแป้งโกกิจ้ะ นะใส่แป้งโกกิโกกิลงไปด้วย เมนูนี้แอนดี้กินนะเพื่อนๆนะ แฟนจอยเขากินอยู่จ้ะเมนูอันนี้ แต่ผัดกระดูกไก่เขาไม่กินหรอกจ้ะนะถ้าเป็นเนื้ออกไก่ล้วนๆเขากินอยู่ฝรั่งเขาไม่ชอบแทะกระดูกเพื่อนๆนะ นี่ประมาณนี้จ้ะไม่ต้องใส่มากนะไอเนี่ย แป้งโกกิไม่ต้องใส่มากจ้ะใส่พอให้เขา ติดกับเนื้อ หมูนิดหน่อยจ้ะประมาณนี้ ทอดหมูไปด้วยแล้วก็ ทำเมนูที่สองเลยจ้ะนะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเพื่อนๆ ใส่น้ำมันใส่พริกแกงเผ็ดลงไป ผัดพริกแกงจ้ะพริกแกงเผ็ดนะเพื่อนๆนะ ผัดพริกแกงเผ็ด ให้หอมจ้ะ จอยก็ทำกินแบบนี้แหละจ้ะนะ ส่วนใหญ่จอยก็จะกินอาหารไทยมากกว่าอาหารฝรั่งจ้ะ นะเพื่อนๆหลายคนก็ถามมาเนาะว่า จอย ไม่กินอาหารฝรั่งเหรอ ก็มีกินอยู่จ้ะนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้บ่อยเหมือนอาหารไทยไง ส่วนใหญ่จอยจะกินอาหารไทยมากกว่าอาหารฝรั่ง มันติดอะเพื่อนๆนะ จะใส่ไก่ลงไปจ้ะ ทั้งเนื้อทั้งกระดูกนั่นแหละจ้ะ ส่วนพริกแกงก็ชอบเผ็ด ชอบ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะ พริกแกงอ่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ก็สูตรตามใจฉันนะจ๊ะนะ เรียกง่ายๆก็สูตรตามใจคนกินนะจ๊ะ การทำอาหารมัน มันไม่มีสูตรตายตัวจ้ะ เราอยากจะกินอะไรเราก็ใส่ลงไปจ้ะ เราชอบกินอะไรกินอะไรได้เราก็ใส่ลงไป สูตรตามใจเรานี่แหละจ้ะเนาะ จอยก็จะปรุงรสเลยจ้ะ จอยจะปรุงรสด้วยน้ำตาล ใครไม่กินน้ำตาลก็ผ่านไปนะเพื่อนๆนะ น้ำตาล ผงชูรส ใส่ลงไปจ้ะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป ใครไม่ชอบซีอิ๊วขาวก็ใส่น้ำปลาจ้ะนะ สะดวกแบบไหนก็ทำไปเลยจ้ะ เรื่องน้ำตาลก็เหมือนกันเพื่อนๆ ใครไม่กินน้ำ ใครไม่กินน้ำตาลก็ผ่านไป ก็ไม่ต้องใส่ง่ายๆ ส่วนหมูก็ใกล้จะสุกแล้วจ้ะนะ ทำกันพร้อมไปเลยสองเมนูจ้ะ เติมน้ำเปล่าลงไปจ้ะ ถ้ายิ่งใส่ไอ้หน่อไม้ดองยิ่งอร่อยจ้ะเพื่อนๆนะ หน่อไม้ดองจอยก็ไม่มีจ้ะ ทำที่นึงนะกินหน่อไม้มันแรงเพื่อนๆมันติดบ้านนานไงนะ ก็เลยไม่ค่อยทำเท่าไหร่จ้ะเมนูหน่อไม้ดอง อ่าดูหมู ดูหมูสิเพื่อนๆว่าหมูสุกยัง ชอบกรอบมากกรอบน้อยก็ แล้วแต่เราจะกินเลยจ้ะเพื่อนๆเนาะนี่ ส่วนหมูก็สุกแล้วจ้ะเอาประมาณนี้เพื่อนๆ ใส่พริกลงไปจ้ะ พริกก็ในสวนนั่นแหละจ้ะนะเยอะมันเยอะต้องมาทาต้องหาเมนูทำกินจ้ะ กินน้ำพริกก็เบื่อแล้วจ้ะนะเอามาผัดมั่ง มาทำเป็นเมนูผัดๆมั่งจ้ะเพื่อนๆดัดแปลงไปจ้ะ จอยก็จะใส่ต้นหอมลงไปจ้ะ แล้วก็ใบโหระพา สูตรที่ว่าต้องการแบบว่าใช้ผักในสวนก่อนหน้าหนาวเพื่อนๆนะ สูตรตามใจฉันนี่แหละ หอมจ้ะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันเพื่อนๆนะ อันนี้น้ำพริก ผัดหมูจ้ะนะ เพื่อนเพื่อนจอยให้มานานแล้วเพื่อนน้องอะจ้ะนะ แม่เขาส่งมาจากเมืองไทยเขาก็แบ่งให้จอยมาจ้ะนะ ก็กินกับผักในสวนนั่นแหละจ้ะ อันนี้ก็ผัดเผ็ดไก่จ้ะ สไตล์ง่ายๆของจอยเนาะ อันนั้นก็หมู ทอดน้ำปลาจ้า หมูสามชั้นทอดน้ำปลา มาจ้า มากินด้วยกันเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบสองจ้ะ มา มากินข้าวกันหิวแล้วเพื่อนๆนะ มากินเลย เนาะก็มีคนถามจอยมาเนาะ เขาเคยถามกัน ว่าจอยเห็นจอยกินแต่อาหารไทย จอยไม่กินอาหารฝรั่งเหรอ จอยก็กินจ้านะ จอยก็กิน แต่ก็จะกินอาหารไทยบ่อยกว่าอาหารฝรั่งจ้ะนะ อาหารฝรั่งถ้าพี่แอนดี้ทำจอยก็กินจ้ะพวก roast dinner อะไรเงี้ยเพื่อนๆนะ น้ำพริกจากเพื่อนจ้ะ เขาให้มานานแล้วจะเป็นปีแล้วเพื่อน ใส่ในช่องแข็งไว้ อร่อยดีจ้ะ แตงอะเปลือกมันแข็งจ้ะ ไม่ได้ปอกเปลือกทิ้ง เดี๋ยวจะน้ำพริกมาจากเมืองไทยนะเพื่อนๆนะเนี่ย เพื่อนก็แบ่งให้จอยจะมีอะไรก็แบ่งกันมีน้อยก็แบ่งน้อยมีมากก็แบ่งมากจ้ะนะ เสียงแมงวันเพื่อนๆเอ้ย แมงวันเยอะนะเนี่ยขนาดเข้าหน้าหนาวแล้วแมงวันก็ยังเยอะอะ หมูจ้ะ เพียนที่ชอบ น้องไม้ก็ชอบจ้ะน้องคิดถึงลูกสาวคนเล็กเพื่อนๆเอ้ย นางก็สนุกสนาน กำลังยุ่ง วิ่งเข้าวิ่งออกเพราะว่าน้องเขาอยู่ชานเมืองไง อยู่อยู่ลอนดอนน่ะแต่อยู่ชานเมืองลอนดอนน่ะเพื่อนๆไม่ได้อยู่ในเหมือนว่าไม่ได้อยู่ในกลางเมือง แต่น้องเขาต้องวิ่งไปทำบงทำบัตรมหาวิทยาลัยนำบัตรอะไรของเขาเนี่ยแหละเพื่อนๆนะ บัตรนักศึกษาของเขาอะนะเขาต้องนั่งรถไฟอะ นั่งรถไฟเข้าไปในเมืองจ้ะทำ ธุระให้เสร็จอะก่อนจะเข้าก่อนจะจะเรียนอะ เขาก็มีเพื่อนเยอะจ้ะนะเพื่อนฝูงเยอะแล้วทีนี้เขากำลังหางานทีนี้เพื่อนเขาอะเพื่อนเขาเพื่อนที่ว่าสนิทกันอะที่ว่าเคยเรียนด้วยกันที่ college ที่ยอร์กเนี่ย พ่อเขากำลังหางานให้ เพราะว่าพ่อเขาทำงานเกี่ยวอยู่ทำงานกับหน่วย หน่วยรัฐบาลอังกฤษอะจ้ะนะ ทำงานให้บอริสนะจ๊ะนะเขาก็ทำงานดูแลเซลบี้ area นะเพื่อนๆเหมือนกับเซลบี้มันใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆที่ว่าเซลบี้ดูดูแลเขาก็เหมือน พวกสสเหรออะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆนะ เขาก็ พยายามหางานให้ลูกสาวคือเขาเขาบอกเมื่อวานลูกสาวโทรมาบอกว่าพ่อของเพื่อนอะ โทรไปบอก คนที่เขารู้จักอะในลอนดอนอะ ว่าลูกสาว ลูกสาวกับเพื่อนเขากำลังหางานทำถ้ามีงานขึ้นมาก็ ฝากให้หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะจ้ะนะไม่ใช่จอยไม่ใช่ไปใช้เส้นสายนะเพื่อนๆเพราะว่าจอยก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่า เขาคบกัน ทีเนี้ย วันที่ว่าไปส่งตัวลูกก็เห็นเขามาสวัสดีจอยอยู่ไง ทีนี้จอยก็มาคุ้นๆว่าพ่อเขาชื่อไอเนี่ยเขาเขาเป็นพ่อของ ของไอ้นี่แหละของลูกของเพื่อนลูกสาวจ้ะ จอยก็ไม่ห่วงเขาหรอกจ้ะเพราะว่า เขาไปเพื่ออนาคตของเขาเนาะเราจะมาหยุดให้เขาอยู่กับเราตลอดชีวิตไม่ได้เพื่อนๆถ้าเขาไม่ไปวันนี้ เขาแต่งงานเขาก็ย้ายออกอยู่ดีจ้ะแต่ว่าแค่ใจหายใจหายคือว่า วันแรกก็ใจหายจ้ะเพราะอะไรพอไปใหม่ๆอ่ะต้องไปรู้จักเพื่อนเริ่มต้นรู้จักเพื่อนใหม่อะไรใหม่อย่างเงี้ยเนาะคือความเป็นแม่ก็ห่วงธรรมดาแต่ถามว่าจะรั้งลูกไหมไม่เคยคิดจะรั้งลูกจ้ะนะ ดีใจแทนเขาด้วยซ้ำจ้ะ อร่อยเพื่อน เมนูตามใจฉันก็อย่างนี้เลยจ้ะน่าอยากกินอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะ ไม่มีอะไรตายตัว เพราะจอยไม่ได้เป็นเชฟจ้ะ จอยอยากกินอะไรจอยก็ใส่ลงไปเพื่อนๆอะไรมันมีในสวนเราอะ ช่วงนี้เพื่อนๆก็เห็นไหมจอยไม่ค่อยซื้อผักใน ในหงในห้างอะคือกินผักที่ในสวนเราเนี่ยจ้ะ ต้องหาเมนูทำกินให้ได้อะ ปลูกมันมาแล้วอะ อร่อย น้ำพริกเพื่อนนี่ก็อร่อยจ้ะ ตอนนี้จอยกินเผ็ดได้แล้วนะเพื่อนๆนะกดไหลย้อนก็ถามว่าหายดีไหมก็ไม่ได้หายดีหรอกจ้ะแต่ว่ามันก็เป็นไม่มากเหมือนเมื่อก่อน ก็กิน กินได้จ้ะ อร่อยเพื่อนๆเลย มาจ้ะ โอเคเพื่อนๆมันคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะจอยก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ